สวัสดีครับท่านผู้ชมครับเช่นเคยครับรายการยอดเชฟไทยมาพบกับท่านผู้ชมทุกวันเสาร์ เก้าโมงสิบห้า แบบนี้นะครับท่านผู้ชมสัปดาห์นี้มีสองเมนูครับที่เกี่ยวกับเรื่องใบกุ้ยช่ายขาว ต้นกุ้ยช่ายขาวผัดกับวุ้นเส้นแล้วก็เนื้อปูเป็นแบบบ้านๆแบบไทยๆเลยครับแล้วก็อีกหนึ่งเมนูครับเราเอามาทำเป็นกวยซิหมี่ซึ่งออกเป็นจีนๆนิดๆทั้งสองเมนูไม่มีความลับครับเปิดเผยกันเต็มที่ติดตามชมกันดูทั้งสองเมนูนะครับเอาละครับท่านผู้ชมครับก่อนที่จะเข้าไปในรายการแล้วดูการปรุงอาหารเนี่ยเราต้องไปตลาดแน่นอนครับตามผมมาเลยครับ เนื้อปูดีกว่า เอ้ยไอ้กล้ามบนอย่างเดียวไม่มีฮะมีกล้ามหนีบด้วยฮะ มีก็ บนไม่มีฮะอู้โดดอันนี้อย่างนั้นอ่ะอันนี้ถุงหนึ่ง ได้แล้ว มีแต่ไอ้กล้ามเล็กๆเนี่ยนะ กล้ามอ่อนนี่ไงกล้ามหนีบนี่ไงไหนกล้ามอ่อนอ่ะกล้ามอ่อนไม่มี เอามีแต่ตัวหนังสือเออโอเคได้แล้วขอบคุณครับเอาแล้วได้แล้วครับท่านผู้ชมครับ เนื้อปูแต่เป็นกันเชียงเนื้อกันเชียงปูนะครับแล้วก็ที่บอกเนี่ยกล้ามอ่อนที่เราอยากจะได้แต่ว่าวันนี้ไม่มีครับเราก็เป็นกันเชียงปูไปเดี๋ยวเราไปทำกันครับ ท่านผู้ชมครับกลับมาที่ครัวเหมือนเดิมครับแล้วก็วันนี้ผมมีสองอย่างมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้เข้าใจกันก็คือกุ้ยช่ายขาวกับเห็ดหูหนูวันนี้เราจะมาทำ วุ้นเส้นนะครับเอาวุ้นเส้นเนี่ยแช่น้ำแล้วเดี๋ยวเราจะมาผัดกับเนื้อปูแล้วก็กุ้ยช่ายขาวถั่วงอกใส่เห็ดหูหนูไปด้วยท่านผู้ชมครับกุ้ยช่ายขาวเนี่ย ที่มาของเขาก็คือเขาถูกครอบไม่ให้โดนแสงอาทิตย์เพื่อที่จะไม่ให้ใบทำโคโลฟิลที่เป็นสีเขียวขึ้นมาก็จะเป็นสีเหลืองกับขาวแบบนี้เพราะฉะนั้นเวลาไปซื้อกุ้ยช่ายขาวเขาถึงเรียกกุ้ยช่ายขาวไงครับแล้วเวลาไปซื้อเนี่ยท่านผู้ชมหยิบโคนใบเนี่ยมันจะมันจะแก่เขาเรียกว่ามันจะเสียยากหน่อยแต่ปลายใบจะเสียง่ายเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมเวลาไปเลือกก็ไปจับที่ปลายใบ นะครับจับที่ปลายใบแล้วดูซิว่าแต่ละปลายใบเนี่ยเขา แยกจากกันแล้วร่วนดีไหม ถ้าสมมุติมันแฉะ แล้วก็ทุกใบตรงใบใบเนี่ยมันติดกันแสดงว่าเก่าแล้วแล้วก็เริ่มจะเน่าก็จะมีกลิ่นที่เรียกว่าฉุนจัดถ้าได้มาแบบนั้นจำใจจะต้องซื้อคือจะต้องมาล้างน้ำให้สะอาดเอาพวก เละๆของใบที่กำลังเน่าเนี่ยออกซะก่อน ถึงจะได้ต้นที่เขาไม่มีกลิ่นเน่าของใบที่เละๆนะครับอันนั้นแต่ถ้าไปซื้อแล้วใบไม่เละแบบนี้ร่วนๆแบบนี้เรียกว่าใช้ได้เลยนี่ก็คือกุ้ยช่ายขาวซึ่งกลิ่นเขาก็จะอ่อนกว่ากุ้ยช่ายธรรมดานิดนึงแต่ว่าบางทีไปผัดกับเต้าหู้ สดๆเลย กุ้ยช่ายขาวผัดเต้าหู้ กุ้ยช่ายขาวผัดหมูกรอบได้หมดเลยนะครับ เพราะว่ากุ้ยช่ายขาวกลิ่นมันไม่จัดเท่ากับกุ้ยช่ายเขียวๆเนี่ยพอได้จากนั้นเสร็จแล้วท่านผู้ชมเวลาซื้อไม่ต้องซื้อมาเยอะนะครับ เราซื้อเฉพาะที่เราจะใช้พอนะครับ แล้วก็เราก็ไม่ได้กินทุกวันด้วยซ้ำไปฉะนั้นเราซื้อเฉพาะที่ใช้แล้วก็เอามาตัดเป็นท่อนๆนะครับ ผมก็จะตัดเป็นท่อนแบบนี้ แต่ถ้าซื้อมาแล้วต้องการต้องก็เก็บอีกเนี่ย มันก็จะเป็นอย่างที่บอกครับ ตรงปลายนี่ก็จะเริ่มแฉะๆเน่าๆ นั้นเราเก็บเอาไว้แล้วในตู้สี่องศาก็ตามเถอะห่อกระดาษก็ตามเถอะ มันก็จะแฉะเหมือนกัน เราก็ล้างน้ำซะก่อนก่อนจะใช้นะครับ เพราะนั้นเวลาหั่นผมหั่นเป็นท่อน หั่นเป็นท่อนๆอย่างนี้ ไม่ใหญ่มากครับ ไล่ไปเรื่อยๆแล้วไปถึงโคนผมไม่เอาละ ส่วนปลายยอดใบก็ไม่เอา ก็จะเอา แบบนี้เตรียมสำหรับที่เราจะผัด เพราะฉะนั้นผมก็จะแยกเอาไว้ก่อน นี่ ส่วนเห็ดหูหนูเนี่ย เป็นช่อๆอย่างนี้นะครับ ฉีกเป็นช่อๆไว้ก่อน เอาเป็นว่าฉีกเป็นช่อๆก่อนนะครับ ตรงไหนที่เป็นปุ่มปมนี้ ก็ออกซะหน่อยครับ อย่างนี้มีปุ่มหนาๆผมก็ออก เพราะบางทียังมีหัวเชื้อของของตัวเห็ดยังค้างอยู่ เราไม่ต้องการตรงนั้นครับ เราต้องการเป็นเป็นแต่ตัวเห็ด ซึ่งเป็นใบๆแบบนี้นะครับ ปุ่มแบบนี้เราก็เอาออกนะครับ ไม่เอา เราก็จะใบเขาจริงๆ คือใบหูจริงๆนะครับ ได้มาแล้วเราก็เยื่อแยกเป็นใบๆอย่างนี้ก่อนนะครับ พอเห็นปุ่มตรงไหนเราก็ตัดออก นะครับ เตรียมที่จะหั่น ท่านผู้ชมครับเวลาเราไปเลือกเห็ดหูหนู ถ้าสมมติอยู่ข้างนอกนานๆเนี่ยปลายใบแบบนี้ก็จะเหี่ยวลมไปเรื่อยๆเหี่ยวลมไปเรื่อยส่วนมากเวลาเขาเก็บเนี่ยเขาก็เก็บใส่ถุง เป็นถุงพลาสติกเพื่อคุมความชื้นไม่ให้มันแห้ง คุมคือคือไม่ใช่แผ่ออกแบบกระจายอย่างนี้นะครับ ก็รวมตัวกันไว้เหมือนเราใส่อย่างเงี้ย มันจะได้มีความชื้นอยู่ในนี้ ไม่เสียความชื้นดังนั้นเขาก็จะไม่แห้งมากนะครับ เวลาไปซื้อผึ่งอยู่อย่างนี้แป๊บเดียว เห็ดเสียหมดคือแห้งหมด แล้วแต่ละใบของกีบเห็ดก็จะบางด้วยนะครับ เราเลือกซื้อเลือกซื้อที่ฉ่ำหูสวยเต็มใสข้างบนเนี่ยจะต้องเงาสวยนะครับ ถึงจะเป็นเห็ดที่สมบูรณ์ ท่านผู้ชมเวลาเราได้มาแล้วเห็ดเนี่ยอย่าเพิ่งไปแต่งอะไรมากนะครับ ถ้าต้องการเก็บให้ไว้อย่างนั้นเลย ให้คงสภาพมีปุ่มข้างล่างข้างหลังตรงนี้นะครับ ใต้ใบเนี่ย เก็บเอาไว้เป็นอย่างนั้นแหละ เพราะเขาจะอยู่ได้อีกหลายวันนะครับ เพราะมีเชื้ออยู่มีอาหารเลี้ยงเขาอยู่ เก็บไว้เป็นแบบนั้นเลย แต่ถ้าตัดแบบนี้แล้วมีความชื้นด้วย ตรงนี้จะจะเน่าความชื้นก่อน แล้วก็จะเสียเร็วนะครับ ฉะนั้นเราเก็บแล้วอย่าให้โดนน้ำเก็บแห้งๆเอาไว้ แล้วเก็บใต้ใบนี้ให้เต็มไว้ก่อน แล้วเรียกว่าอยู่ได้นานครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวกลับมาดูครับว่าผมปรุงอาหารชนิดนี้หน้าตาจะเป็นยังไงครับ